คุณผู้ชมไปดูต่ออีกหนึ่งจังหวัดนั่นก็คือที่จังหวัดพิจิตรครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเขามีการร่วมกันกับฝ่ายปกครองนะครับตรวจให้คำแนะนำสถานประกอบการในเรื่องของสถานประกอบการนวดแผนไทยต่างๆนะครับว่ามีมาตรการอย่างไรที่คุมเข้มกันบ้างพาคุณผู้ชมไปติดตามรายละเอียดครับ ซึ่งวันที่ สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมานะครับนายสมจินมากพาครับหัวหน้ากลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภคและก็เภสัชสาธารณสุขนะครับก็พร้อมกับนายวิมานสุขขวัญปลัดอำเภอหัวหน้าฝ่ายความมั่นคงที่ทำการปกครองอำเภอเมืองพิจิตรและก็เจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับเขาก็ได้รวมกันลงพื้นที่กันไปครับคุณผู้ชมเพื่อที่จะให้คำแนะนำเกี่ยวกับกิจการร้านนวดในเขตของตัวเมืองพิจิตรตามมาตรการของจังหวัดพิจิตรในการควบคุมกิจการประเภทร้านนวดนั่นเองซึ่งจากการลงพื้นที่ครับก็พบว่าทุกร้านเนี่ยเขามีการปฏิบัติตามหลักของสาธารณสุขมีจุดคัดกรองลูกค้าก่อนเข้าร้านทุกร้านเลยนะครับแล้วก็ภายในร้านเนี่ยต้องถูกจัดแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนครับแต่ละเตียงมีการเว้นระยะห่างเจ้าของร้านแล้วก็ผู้ใช้บริการก็ต้องมีการสวมหน้ากากอนามัยทุกคนตลอดเวลาด้วย ก็ในเรื่องของผู้ประกอบการเองเนี่ยก็เปิดเผยนะครับว่าลูกค้าที่มาใช้บริการส่วนใหญ่เป็นลูกค้าประจำเป็นคนในพื้นที่และถ้าเป็นลูกค้าที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดครับเขาก็จะบอกเลยว่าให้งดการใช้บริการกันไปก่อน
ครับ อ่า
ก็ทนเมื่อยกันไปก่อนนะในช่วงนี้นะครับทางด้านของเจ้าหน้าที่ก็ได้ให้คำแนะนำนะครับในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้บริการก็ต้องมีการลงบันทึกข้อมูลชื่อนามสกุลพร้อมเบอร์โทรศัพท์อย่างชัดเจนด้วยหรือว่าสแกน
ครับ
คิว อาร์ Code ไทยชนะแล้วก็กำชับเลยให้กับทุกร้านเนี่ยต้องปฏิบัติตามหลักสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับ
อ่ะอันนี้ผมต่อเนื่องส่งข่าวสารต่อไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นเดียวกันนะฮะเรื่องของอย่างเช่นสาธารณสุขคุณภูผามันจะมีจุดบอดจุดหนึ่งที่ผมมองเห็นแล้ว
อืม ครับ ครับ
ผมไม่แน่ใจว่าทางด้านทีมงานที่ลงพื้นที่ไปได้ปฏิบัติหรือยัง ปกติพื้นที่ปิดให้บริการอย่างเช่นคาเฟ่ร้านอาหารหรือร้านสถานบริการนวดแผนโบราณต่างๆจะเป็นพื้นที่ปิด
ครับ อืม ครับ
มาตรการที่ควบคุมลงไปคือเปิดประตูให้ชัดเจนวัดอุณหภูมิหนึ่งสอง
ครับ
สามตามมาตรการจะมีอีกจุดหนึ่งครับร้านรับล้างรถ
อ่ะ
จะมีจุดคอย
ครับ
ซึ่งเป็นพื้นที่แอร์เย็นๆอย่าลืมว่านี่หน้าร้อน
ถูกต้อง
ตรงนี้ไปดูแลกันด้วย
ครับ
นะครับอันนี้หมายถึงว่าไม่ได้ไปจับผิดนะฮะไปให้ความรู้หรือจัดมาตรฐานตรงนี้ให้ด้วยเพราะว่าหนึ่งฝนตกบ้างหน้าแล้งบ้างเราไปล้างรถอ่ะ
ใช่เลย
เราไปนั่งรอจะไปรอแดดร้อนๆเขาก็ไม่นิยมกัน
บางพื้นที่มีคาเฟ่มีการรับประทานอาหารภายในด้วยก็คือเป็นแบบปิดนะครับคุณผู้ชมก็จะอาจจะต้องมีการดูแลในเรื่องของความสะอาดแล้วก็ความปลอดภัย
ใช่ ใช่ จะ ฮะ